สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกุนบอกเรือเสริมกวาดิโอโควาติชนั้นน่าทึ่งแต่ควรเสริมกลางกับปีกเพิ่ม เซอร์จิโอ อาเกโรกองหน้าในตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบอกว่าการเติมทัพของแมนซิตี้ได้ทั้งตัวยอตโกกวาดิโอและมาติโอโควาติชนั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งแต่ก็แนะนำให้ซิตี้นะครับมองหานักเตะในตำแหน่งกองกลางและปีกเพิ่มเพราะต้องแข่งขันหลายรายการ โดยเขาได้กล่าวว่าเราได้เห็นผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีมไปทั้งกุนโดกัน ริยาด มาเลสและแอมริก ลาป็อกสำหรับแมนซิตี้ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันการเติมทัพด้วยนักเตะอย่างกวาดิโอและโควาซิชนั้นน่าทึ่งมากและผลงานของโคพาเมอร์ก็โดดเด่นนอกจากนี้ข่าวที่น่าตื่นเต้นคือการต่อสัญญาของเบรโดแมนซิตี้ได้ทำให้ทีมดีขึ้นอย่างไรก็ตามผมคิดว่าแมนซิตี้ควรพิจารณาเสริมนักเตะในตำแหน่งกองกลางและปีกเพิ่มนะ เมื่อเห็นว่าทีมอื่นๆเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขาและพิจารณาตารางทัวร์นาเมนต์ที่มากมายของซิตี้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการตัวเลือกอื่นๆและการหมุนเวียนนักเตะเพื่อรักษาระดับผลงานของพวกเขาเอาไว้ นี่เป็นคำกล่าวของทางด้านกุนอาเกโรนะครับที่แสดงออกถึงความห่วงใยต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับให้เติมนักเตะอย่างปีกแล้วก็กองกลางตัวทำเกมเข้ามาเพราะว่าการแข่งขันในซีซั่นนี้นั้นเยอะเสียเหลือเกินนะครับมาดูข่าวที่สองวูฟเตรียมบทลงโทษนูเนสเบี้ยวซ้อมใจลอยไปเรือรายงานล่าสุดวูฟแฮมตันนะครับเตรียมบทลงโทษสำหรับมาเตอุสนูเนสนะครับที่ไม่ปรากฏตัวฝึกซ้อมหลังสโมสรปัดข้อเสนอแรกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้สกายสปอร์ตของอังกฤษรายงานว่านูเนสไม่ได้มารายงานตัวฝึกซ้อมกับต้นสังกัดวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เป็นผลมาจากข้อเสนอของแมนซิตี้ที่ถูกปฏิเสธไปก่อนหน้านี้สร้างความผิดหวังให้กับกองกลางทีมชาติโปรตุเกสเป็นอย่างมากโดยระบุว่าวูฟแฮมตันเตรียมบทลงโทษนูเนสเอาไว้แล้วคาดว่าเป็นการปรับเงินจากการขาดซ้อมโดยไม่มีเหตุผลเพราะสภาพจิตใจของอดีตกองกลางสปอร์ติ้งลิสบอนลอยไปอยู่กับแมนซิตี้แล้วสำหรับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกวูฟแฮมตันปฏิเสธคาดว่าตัวเลขอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์แต่ยังห่างจากที่หมาป่าตั้งราคาไว้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์มากเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานว่าทัพเรือใบสีฟ้าได้ปรับปรุงข้อเสนอจากเดิมเพื่อยื่นเข้าไปใหม่ และน่าจะเป็นข้อเสนอสุดท้ายในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้นะครับ โดยทางด้านเป๊ป กัวเดียล่ากำลังต้องการกองกลางตัวปั้นเกมที่มีการจ่ายบอลที่ดีไปทดแทนเควิน เดอบรอยน์ที่พักรักษาอาการบาดเจ็บหลายเดือนนะครับปัจจุบันนูเนสยังมีสัญญาอยู่ในถิ่นโมรินิวอีกสี่ปีหรือถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับและยังมีเงื่อนไขขยายเพิ่มอีก สิบสอง เดือนไปสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบแปด ด้วยจึงไม่มีเหตุผลหรือว่าความกดดันที่จะต้องขายนูเนสให้กับใครในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับนูเนสก็คงจะใจลอยมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นทีมที่สามารถเรียกความสำเร็จและเก็บประวัติแก่ตัวเขาได้นะครับเมื่อมีข่าวนะครับใครๆก็อยากมานะครับนูเนสตอนนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้ววูฟแฮมตันจะยอมปล่อยหรือไม่นะครับ แต่ว่า โดยหลักแล้วนะ่ะทางด้านวูฟแฮมตันนะครับไม่มีความจำเป็นต้องขายเพราะว่าสัญญานั้นเหลืออีกนานหลายปีเลยทีเดียวนะครับมาดูข่าวที่สามกันต่อเลยนะครับ สูสีสุด ซัตตันยกหงเต็งสองเบียดแย่งแชมป์เรือสูสีคริสซัตตันอดีตหอกทีมชาติอังกฤษแสดงทัศนะว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลคือทีมที่จะเป็นผู้ท้าชิงสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มากที่สุดแล้วในฤดูกาลนี้โดยเขาได้กล่าวว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลคงจะเป็นทีมเดียวที่สามารถสร้างความกดดันให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มากที่สุดสัปดาห์ก่อนลิเวอร์พูลเหลือสิบคนและทำได้ดีทีเดียวด้วยการเอาชนะบอร์นมัธแต่การทำแบบนั้นที่นิวคาสเซิลคือประกาศศักดาครั้งใหญ่ผมยังคงคิดว่าแมนซิตี้จะเป็นเต็งหนึ่งของแชมป์ลีกแต่ลิเวอร์พูลต้องการผลงานแบบเมื่อวานและหากเก็บโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไว้ได้พวกเขาจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆแต่ผมนึกไม่ออกว่าทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่ขุมกำลังแนวรุกจะมีความแข็งแกร่งเท่าลิเวอร์พูลเลยนะ แม่มองข้ามแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปซัดได้นะครับแม้จะมองว่าหงเป็นเต็งสองแต่ว่าในใจลึกๆก็คงจะมองว่าหงเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าดูจากสภาพทีมแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็คงจะไม่ปล่อยให้ทีมใดทีมหนึ่งเป็นแน่นะฮะมาดูข่าวที่สี่กันต่อเลยนะครับเรือว่าไงวูฟสนคว้าตัวแม็กอาร์ตี้เสริมกลางสื่อดังอย่างเดลิเมลรายงานว่าวูฟแฮมตันนะครับแสดงความสนใจในการคว้าตัวเจมส์แม็กอาร์ตี้กองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมเสริมแกร่งก่อนปิดตลาดโค้งสุดท้ายตามรายงานนะครับดีลนี้จะไม่เกี่ยวกับดีลของมาทิอุสนูเนสและนอกจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วยังมีทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้หรืออาแจ็กที่สนใจในตัวนักเตะเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับทว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ต้องการขายแม็กอาร์ตี้ออกไปให้กับทีมใดเนื่องจากมองว่านักเตะคนนี้ยังมีศักยภาพที่จะต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงจากทีมในระยะยาวแต่มีความเป็นไปได้นะครับถ้าหากได้รับข้อเสนอที่ดีพอในการพิจารณาปล่อยยืมถ้ามองว่าสโมสรนั้นๆจะช่วยพัฒนาฝีเท้านักเตะได้นะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครจะได้ตัวเจมแม็กอาร์ตี้ดาวรุ่งคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับทีมนั้นต้องมีศักยภาพในการพัฒนาดาวรุ่งได้ดีมากๆนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความเขี้ยวอยู่แล้วนะครับสำหรับเงินนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเรียกว่าไม่ได้เดือดร้อนเลยนะฮะเอาละครับมาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยดีกว่านะครับโรดี้บอกเล่นกับโควาซิชง่ายไร้ปัญหาแม้ต่างจาก เค ดี บี กุนโดกันโรดี้นะครับพูดถึงการลงเล่นร่วมกับมาเตโอโควาซิชในแดนกลางของทีมแมนซิตี้มองว่าไร้ปัญหาแม้การเล่นจะแตกต่างออกไปจากเดิมที่เคยเล่นกับเควินเดอบรอยน์และอินคายกุนโดกันโดยเขาได้กล่าวว่ามันง่ายที่จะเล่นกับเขามาเตโอเขามีความสามารถพิเศษในการพาบอลขึ้นไปเพื่อเจาะแนวรับคู่แข่งและไปกับบอลได้ดี และเขายังพูดภาษาสเปนได้คล่อง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายในการสื่อสารกับเขา แตกต่างจากอิลคายกุนโดกันและเควินเดอบรอยน์ที่มักจะขึ้นเล่นได้สูงกว่าผม ดังนั้นผมจึงต้องคอย cover พวกเขา ผมสามารถปรับปรุงข้อกำหนดเหล่านี้ได้นะ แม้ว่าจะไม่ใช่บทบาทของผมโดยตรงก็ตาม แต่ผมทำได้ และในสถานการณ์ที่ผมโฟกัสไปกับกองหน้าและปีก ดังนั้นผมจะสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ในจังหวะสุดท้ายได้ นี่นะครับโรดี้นะครับก็ออกมาเปิดใจยอมรับนะครับว่าการเล่นกับทางด้านมาเตโอโควาซิชกองกลางป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ซิตี้คนปัจจุบันนี้นะครับเรียกได้ว่าเล่นง่ายสบายใจฉิวเลยนะฮะแถมยังพูดภาษาสเปนได้คล่องการสื่อสารจึงไม่ใช่ปัญหาดังนั้นเวลาจะสื่อสารหรือพูดหรือบอกอะไรกันนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายและเข้าใจได้ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับกองกลางการมีกองกลางที่สามารถพูดคุยสื่อสารกันได้เรียกว่าเป็นทีมที่ประเสริฐจริงๆนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ